เจอค่ะ
เป็น
เจอคุณพ่อ
คนคน เราเนี่ยทั้งงานอบต
พีรพงษ์นะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ไปท้าย ไปท้ายแล้วมันจะเป็นนั่นอยู่ในตับสองสองอันดำๆเอาไปมาไปเขาโรงพยาบาลจะไหน วูบระเบิดเลย
พูดเลยครับ
หลานไอ้คนนั้น
นี่ค่ะ
รับเสียหน้ามัน
เราจะครับ
บันซ้ำแฮดจ้ะ
ให้กินไก่
ไว้หลังขึ้นไปนี่ละเวที
ไข่ท้องไก่
ของเฮาเดี๋ยวใส่จำ
โอ้ยอยู่ปากตัวไส้
แม่มี
มันขึ้นอยู่ไห้เพิง
อ๋อ
อยู่บ้านไข่นนขึ้น
อ๋อว่าบ้านไอ้นุ่นไอ้นุ่นเหตุผึ่ง
ครับนี่คนท้องอาจารย์คนต่อ มาผีเมียที่ไม่
โอ้คนท้อง
คนท้องก็ไม่กินแล้วงานอยู่
โอ้ไก่อยู่
โอ้
มาแห้ง
ของใส่
คนท้องก็จะงานก็ได้พูดเห็นคนเนาะ
หลายคน คนหลายคน
ออกซุมือตัวครับ คนหลายเสมอนี่
นี่พักวันที่สาม ครับแล้วก็ มีสี่มีสี่มีหาเนาะ มีสี่มีหา ก็เอื้อนมากลงมาเลยลง
แต่เสียดีอยู่แล้ว
เอาหน้าพี่
ครับผม
ประเทศเป็นไง
ไอ้มาค่ะ
แต่เสียดีอยู่กัน
อุ้ยสาธุ
น้องนุ่งไงเห็น
ละ มาพี่ลูก
โอ้ยโอ้ยใช่บ่
พ่อแมว หมอลำได้ดิแม่ไม่ไม่พอดีแม่
อ๋อ
คนเสีย
เอามันยังยังมาก
นอน
แค่หาที่เก่งเลยวะ โอ้ยขึ้นนุ่มไปไหนเอาคู่มากเลยไหม บ่เท่าเว้ย
ว่าไงวะ
คู่มากเลยบ่เท่าไปไหนคู่มากเลย
เออ
กูหายพะนะ
มันต้องแปลงร่างก่อนนะมากแล้วยังสูดเลยเพื่อนเนาะต้องแปลงร่าง
อะไรแต่งตัว
บ่สูดเลย รับเหลวนั่นเอง ล่ำแจงได้บ่ลูกแจงได้บ่ลูกแจง
เป็นคุ้มเลยเขาเว้ยพอนอนอย่างเดียวเด้
แม่นบ่เรียนโอ้บริหารแทนพ่อเลยคุณพ่อฉลาดละมากเลยพ่อฉลาดแล้วว่านอนแต่งตัวรองเดียวพ่ออยู่ไหน
นอน ลงเวทีมา ลองเพลงแล้วก็นอนให้เพิ่นคุ้ม
ครับ
ผ้าโมเลย
ครับ แต่เสียวิรพงษ์แล้วว่าตกดอกอีพอเรามีแต่มันมันมารับทางเลือกมี
โอ้ยจักจังเลย
แต่มันงานหลายก็ ฝากให้น้ำแหน่ทั้งคุณทั้งที่น้ำแหน่
คณะเดียว
ครับ
หมอลำครับ
มันบ่ท่านได้ที่ ลงร้อยไปในจะได้บุญ
ครับ
หมู่เพิ่นเต็มบ่ได้ของเพิ่นเต็ม เป็นพามีหน้าเนาะ
เต็มนะปีนาปีหน้าคนนี้หน้าหลังก็จะเต็มแล้วเต็มที่ไหน มาเพิ่นละคุณว่ามีคนมาประชุมกันช่วงนี้ช่วงปีใหม่ลูกต่อมาเนี่ยเพิ่นเตรียมตัวเนี่ยครับพอมาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำ
เนาะ
ลองตัดอีก
เพิ่นเต็มแล้วมาหาเฮาแล้วหมอลำอ่ะนี่ไปใส่บ่มาหาเฮาอ่ะมันเต็มแล้ว ไปบ่เอาพี่พี่ละพงเรือบ่เกินสามมื้อดอก
งานตันส้นกันสองมือ ส้นคือหนึ่งยวน อันพระธาตุองค์ตื้อกับอันยวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ได้ไม่ค่ะ
ชัยภูมิ งานตั้งแต่เขาเขาเขาเหี่ยวใหญ่มาก มันแบบส้นกันโอ้ปวดหัวเมื่อวาน
หาวิธีใหญ่วะ
เอามือก้อนนั่น
ครับ
มันเมื่อวานมันมาเจอยวนอันนี้ยังเกาะ เจ้าภาพไปท่วงว่า ป้ายเจ้าคือขึ้นไงพ่อคอย
ไปชนกัน
เออ อยู่สะพึกกับยวนผู้ใต้สูงเนาะ
แต่ว่างานเก่า
ปวดหัวอีก
งานเก่าก่อนโควิด
ครับ
ของมันมีแต่เพชรลำเพลิน
ว่าวิจิตอันผู้ว่าง่ายซะอายซะนะ อันของเจ้าเอาวันที่แปดซะ
ตรงกันเลยเบิด
มานี่ไปเฮ็ดสัญญาไปเฮ็ดวันที่เจ็ดไป ง่ายไผง่ายมันเด้อเพิ่นว่าอันวัดองค์ตื้อตัววัดพุทธสงฆ์ เฮาบัดบ่ได้ง่ายบัดที่นี่ที่ได้
ชนกัน
สมวิจิตรว่าจักเว้าบ่บอกดอกเว้าเดาไป บอกตัวนั้น อือ
ประมาณกับตัวหาผม เดาได้วิกิตกันบ่
เดาผมมาเดาสิพี่เพราะว่าสัญญาผมบ่ได้แก้
ชนงานชนกัน
มันมัน
ให้แต่แก้กับลูกได้
มันยกมาตั้งแต่โควิดเนาะบรรยากาศ
ครับ
มันจะรับอะไรบ้างล่ะ
ใช่ป่ะ
แก้อะไรไปบ้าง
ได้
ได้อยู่
ได้เลยโอ้ยเทวดาซอยจะได้มา
เห็น เทวดาซอยเลยกันมันให้มาปีปีนี้เดือนกุมมันมาตรงกันกุมภาพันธ์มาทานาดูกับประธานพุทธสงฆ์คุณหนึ่งมีนาคุณหนึ่งกุมภา
พระเจ้าใหญ่นั่นบ่วัดพระเจ้าใหญ่
ท่านปีได้ตรงกันแล้วโอ้ยพอแห้ง
ครับ
พอแห้ง แต่งานก็พอมาเนาะ
ปฏิภาควันที่หก เจ็ด แปดก็ไปเอารัดให้ เอาปักกัน ลูกปักกันพวนหัวหน้าก้อนว้อย แถวเหรียญ
<laughs> เดี๋ยว
เรียนแล้ว
เหรียญไพ่
คนเนี่ยบ่เฒ่าหอดเหรียญมีหอดเหรียญหอดหลาน
โอ้ยเจ้าก็ว่าเท่ากัน
อาจารย์ด้วยอาจารย์อาจารย์ไม่พงเห็นได้ทำได้ทำได้ทำนั้นแต่ว่าอะไรนี่
อืม
เป็นน้ำการแต่งตัวคนอารมณ์ดีเนาะ
นั่งเนาะ
ดีดีเอาแล้ว
คนไข้แน่คนกัน
กูกูบารมี
กินข้าวกินน้ำมาไหมครับนี่ หรือผักยกหรือจังใดเดินทาง
กินแต่เช้าๆพุ่นแหล้วกินแต่อยู่บ้านแต่ว่าถามมากอยู่ว่าบ่หิวข้าว
ครับ
มันบ่ปากซื่อๆ
อ๋อ
นอน
ไปน้ำกันกับลูกชาย
อันแต่ก่อนแยกเด้
เวลา โอ้
อันผมจะไปคันนี่นะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นจะไปรถตู้ครับอัน พี่อ้ายเพิ่น อันผู้ขับรถพี่อ้าย
ครับ
วันนี้ลูกเราเสียก็เลยบ่ได้มา
นี่ก็ผมมองงานมากอะไรผมขับเองแล้ว ไว้ใจเมื่อวานละ
ฟังเสียงเรืออยู่ไปตัดผมเสียงเจ้าวันวันอยู่ที่อยู่วิทยุ
อายุขยาวขายได้ดีบ้านอาจารย์ขายได้ดีข้าวม่วง
เออแม่น ครับ ครับ
ซื้อดีดีแต่บนดินดินจี้มันนี่ซื้อ
ไปร้านตัดผมไงวัน วัน ครับ
ดีขนาดขายยาวไอ้สา
คนมีวาทะ
ขายดี
เนาะ
บ่อายุประมาณอาจารย์พี่เราพวกบ่สนุกแม่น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 ว่าเขาบอกเขาบอกหนวดพวกนี้
เออโอ้รวยใหญ่แล้วเพิ่น
หนวดมันเปรี้ยวกันนี่น่ะ
โอ้ยอยู่ประเทศนอกพุ่นเนี่ย
บอก
อยู่ประเทศลาวหลายสถานีธุรกิจเลย
สอท่อหนวดว่าโอ้ก็มีพวกนี้กันสี่คน
แกรวยแกรวย
เห็นปะ ไม่รีสอร์ทไม่อย่างไร
ช่วงแม่นช่วงที่เราขายยาได้เนาะ
งานพูดเป็น ก็ไม่ได้หลายอยู่
ตอนนี้ลูกก็ไปสิเป็นแบบเอิ้นยังล่ะ อ่าทำงานอยู่ข้างยา
โอ
อยู่ทางใต้เป็นหัวหน้าเลยลูกชายแก
้ อาศัยหมอทางผมปืนแก้ละออกอากาศ อาจารย์ผมขออนุญาตได้ป่ะเนี่ย
ครับผม
ครับบ้านนก
ครับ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 
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนี้มานะ
โชคมานครับโชคมานเด้อ
ครับคือกันเช่นกัน
สุขภาพแข็งแรงครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ยขอบคุณแล้ว
มองนั้นแล้วมองมากที่สุดเนาะมองสุขภาพแข็งแรงนี่มากนะ
<laughs>
กอดไว้นี่แหละมันอยากอวยอยากถอย
เอามาอาจารย์เอามานกมามามา
สุขภาพแข็งแรงนี่อันใดก็ได้ถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงบ่มีประโยชน์
เนาะแม่ แม่
ว่าละ ปีใหม่แล้วเฮาก็สู้ๆกันทุกคน
ครับ
จ้ะ
หนึ่งสอง
พอหมอลำมาพอกัน
เซฟไปด้วยลูกเซฟไปพ่อเนี่ย
หนึ่งสอง
<laughs>
อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
นี่สบายขนาดนี้อย่างนี้พี่น้องกันมา
ค่ะ
ส่งมานะครับเด้อเดินทางปลอดภัย
ครับ
เดี๋ยวแสดงใกล้ๆกันมีโอกาส
บ่ทัน
ไปเบิ่งไปย่ามนี่แหละครับ
มาเด็กน้อยก็รอบ
บังเอิญเจอกันนะคะ
ครับ เมื่อใดบ่มีก็ไปเมื่อใดบ่มีก็ไป
อยู่ ไกลๆงานเฮานะคะพอดีแวะกินข้าวพอวีเพิ่นก็มาแวะเข้า
มันก็เลยบ่ทันได้เข้ารูปเข้ารอย แต่ว่าเซาไป
มัน
ไปสอง
ห้องน้ำพอดีนะคะ
ใหญ่แล้วมันใกล้อยู่หรอก
ไปสอง
ว่าหลังจากนี้ไม่ต้องเงินหลังเพราะว่ามันมีคนหมดเลยล่ะ
พอวีจะไปงานต่อนะคะ ไปงานไปงานอยู่ไสก่อนค่ะ ไปงานอยู่ไสคะมื้อแลง
ปักธงชัย
ปักธงชัยนะคะมื้อแลง
เข้าใจแล้วเนาะ
ศิลปินผู้ไทย
ถูกต้องถูกต้อง
วงเดียวกันเบิด
นะคะ
ถูกต้องก็เดียวกัน
ก็ลองว่าก็ลองว่าขาดขาดเลย
ไปไม่นี้ ผู้ตาจอบออกก็ไม่อยู่
เฮ้ยสุดยอด
ฉันไปตั้งแต่ไปย่วงเลยเหมือนมันไปซุ่มกระเทยซุ่มเกียร์จะตั้งนี่เนี่ย
แมน แมน
พวกต้องมาเลี้ยงเขาดิช่วงนี้
เออเขาเรียน เขาเรียนที่ไหนปั๊บ หมอลำคณะนั้นคณะนี้มาเบิ่งกัน มามากันก็ไปน้ำกันไปดิ เอ้ย
โลกโลกไม่โลกไม่ครับเป็นจริงครับ
ลงไหมเนาะ หลังโควิดมาเปลี่ยนแปลงมาครับเลย
แมนครับ
เนาะ
เปลี่ยนเลย
มนุษย์เปลี่ยนเบิด
แม่
มันไปหากันมั่งไล่สดอะเด็ก กูเดินไปหาพวกนี้พวกนี้กันดึงกันออกกันไปจะมั่วจังหวะนี้ต้องหากันแต่ว่า
เอ้ยแมนก็มีลุงนะ
เลยเลยเลยเปลี่ยนอันอันอันแบบนั้นไปเลยเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเลย
จ้างพวกนี้ก็มีเก่งก็มีไปเลยก็มีเที่ยวสาวคือเราไม่จริง
ไปเลย
แน่นานคือไม่เฮ็ดร่วมกัน
ไงอ่ะ
โน่
ข้อวิหลามันมีปัญหากันมันไปหากันไปอวยกันไปไปกันดึงกันไปกันมาโทษกันไปดึงกันไปนี่ไปไปถึงไปบนทุ่มเนาะ
ซุ่ม แดนเซอร์เก่าๆมันมาเว้าสู่ฟังว่าจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นลูกหลานมันบ่คือพวกเจ้าอยู่เด้จากโควิดมานี่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเด้ลูก
เปลี่ยน
เขาแห่ไปเลยเด้เขาบ่ได้อ่อนซ้อนมีเนื้อมีเหลือเขาบ่ได้อย่างนั้นเด้
ไม่บุญคุณเลยดิไหมเพราะว่ากินเขากินเขายืนโควิดปริวาไปไปไปเลยปัดดาพอเพื่อนต้องพอไปฮอดแล้ว
ไปกันว่าสิไปคือไปเลย
เรียกว่าเปลี่ยนโลกโลกมันเปลี่ยนไปซ้ำ
เปลี่ยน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 
เนาะมันเปลี่ยน
ทำใจแล้วครับคือกัน
เขาต้องทำใจ
หัวหน้าก็ต้องเปลี่ยนตามนั่น
แม่นแม่น
จ้างก็จ้างแบบธุรกิจ
ต้องตามในท่านต้องตามในท่าน
อ่าไม่ตอนนี้ไม่ฝึกคนแล้วผมเอามาฝึกคนเอาผู้เก่งเลย
เดี๋ยวเนี่ย
เอามาอัดเลยเพราะว่าเราหยุดไม่ได้แล้วมันน้อยมันหยุดไม่ได้
ห้องระดับนี้แล้วเนาะ
มันเหลือสายละยี่สิบอยู่แต่ว่าที่แรกว่าเกิดคู่เขาร่วม
มันเป็นแบบไงเนาะ
สายละยี่สิบสามยี่สิบห้านู่นเนาะ
มันหน่อยพูด
มันสามทีม มันว่าจะมาร่วมเป็นสองทีมบ่เอาเมื่อยบ่สู้ได้พ่อบ่เอา มันนี่ก็เลยได้เอา มาอีกโหลดปาด เอามา
ตอบว่า
มาเด็กเรียนได้
ก็เมินสามแสนผมเนาะตอนแสนเจ็ดแสนแสนก็เอาอยู่นี่
ได้ได้เอามาอีกโหลดเลยเอามาอีกโหลดเลย
แล้วดีแล้วแล้วก็โอเค
อาจารย์อาจารย์เอามาเลยอาจารย์เอามาเลยของพวกเนี่ยมันน้อยแล้วพอลำทนองกระถิ่นมันมัน
เมื่อคืนนี่เขาบอกได้มาหาใจเลยแม่งเลย
มันมันมีวงเดียว
เขารับงานก่อน เมื่อเล่นจะแว่ง เหลือสายได้ยี่สิบสามที่มา
นี่ละมาแวงกับแวงย่ามนี่ล่ะแวงย่ามฤดูกาลเขาก็ทำใจเอา
โคตรเลยแสดงว่า
ทำงานปกติก็บ่แวง
แต่ว่าก็ยังอายเจ้าภาพ
อายเพิ่นเป็น
ลงโคตรว่าฮะ ในห้องวะ
ทางหัวไม่ทองเราเข้าใจอยู่ดอก
นี่ห้อง
มีคนเข้าอยู่
อ๋อมีคนเข้า
เป็นไรครับ
เขาเจ้ามือโดน
โอเคปะ ทางเครื่องเดินทางปลอดภัยเด้อ
ขออนุญาตครับ
โชคดีโชคดีปี
นี่พากัน
ทำ
ใหม่แล้ว
แสดงอยู่นี่แหละใน
เรื่อง
ภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกัน
บริเวณครับ
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณอะไร
ค่ะ
สิ่งบ่ดีที่เข้าผ่านมากก็อย่าให้พวกมันเจออีกเนาะ
ครับเช่นกันครับเด้อ
ของอายคือกัน ของเจ้าคือกัน
ครับ
สาธุสาธุ
ครับผมขอบคุณครับ ปลอดภัยครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยโตมัน
สวัสดีค่ะ
อาตายพ่อก็ท้ายตอนนั้นบ่ลุง ไอ้คนท้ายลูกไม่ยอมมา
โอเคครับคุณหลักครับ